มาไข่ตัวพอรุ่นมาพอผู้สิขาด
เอาหมูแดงลง
เริ่มขัวเจ็ดแล้วจ้ะประตูกระมกปลาหอมห่วยห่วยอยู่ โดด ก้อยหอยหอมข้าวคั่วพริกป่นใส่กันบักนาวโอ
คือบ่ได้เทียมตอนบ่หอยหรือว่าดิ
้ย
พี่แต่เรียกบ่หอยใส่
ลืมหัวปกติเนี่ยต้นได้หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยหยั่วใส่กัน โอ
บึบเลยพี่น้อง
้ยพี่น้องเอ
มาเด้อจ้ะมาเด้อ
้ยตำซั่วหัวหอยจ้ะ
หมกแบบโบราณ
โอ้ยหมกห่อนๆนี่แซ่บคักเด้อาหารทำมื้อนี้โอ้ยก้อยหอย
โอ้พักกัน
ตำซั่วหัวหอยจ้ะ
สวัสดีตอนเที่ยงๆเด้อมื้อนี้ แดดเต็มๆแล้วมื้อนี้เห็นแดดแล้วฝนตกมา 2-3 มื้อติดต่อกัน มื้อนี้มีแดดแล้วเด้อบัดนี้ ตากผ้าตากแพรก็สิได้แห้งได้ นั่นแล้ว แม่ตู้ดังไฟข้างหม้อไว้ท่าทีมงาน หมู่พยรุ่นไปเลาะหายามปลาอยู่สิได้มาหมกบ่บุ แม่ตู้ดังไฟข้างหม้อที่เฮ็ด แนวอยู่แนวกินตอนเที่ยงนี่ล่ะ นี่เมนูอาหารเฮา เที่ยงนี่มื้อนี้ บักหอยปังหน่วยงามๆ หมู่แม่น้องไผ่ว่าสิก้อยพะนะ แม่ตู้เอาแช่น้ำไว้แล้ว หันใจบกแป๊กบกแป๊กมันแช่น้ำไว้ ไปหายามปลาน้ำหมูติโคนเอ้ยล่าบ่ล่าบ่ล่าบ่ครับ ปุ่นหมูวันล่ะปุ่นน่ะหมูวันน่ะ เอ้ยหมูวันนะ หายามปลาเก่งเก่งเก่งหมูวันน่ะ พยายามปลากลับขึ้นมาแล้วโอ้หมานอยู่ตัวเนี่ย
แต่ว่าสิปล่อยแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
โอ้
หมานหมาน
เอาไง
หมานอยู่ตัวนี่ ข้างหมอไว้ทาเดี๋ยวเด้สิอันก้อยบักหอยอ่ะ
พี่ไปเก็บบักเศษ
ข้าง มา
ว่าสิหมก
สิต้ม
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้าได้ทั้ง
ปลา
ข้างหมอ
ผักทั้งปลาพี่น้อง
ข้างหมอไว้แล้วข้างหมอไว้แล้ว
ผักอยู่หน้าเฮานี่ล่ะ
ข้างหมอไว้ทาแล้ว
ไปหอดหัวหน้าเลยเก็บผักมาพร้อมไป
ปลามาไข่ตัวพอรุ่นมาพอคู่สิขาด
เอาหมูแดงลงฝังพร้อมมือเนาะ
เอ้ยพอรุ่น
เอ้ย
เดี๋ยวสมัยมันเจ้าว่ามาเห็นน้อยพอรุ่น
แมนแมน
เอ้ยขัน
เอาลงอีกก่อน
บ่มาเห็นมุนหนุ่ยปุยเลยเหรอ น้ำแห้งปะนี่ ให้พอรุ่นอัดก่อนเด้อ
น้ำกำลังมา
ฮะ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ โอ้ มายามปลากับแม่นไผ่ ย่าเป็นบ่มาท่วม
ไข่ตัวมาท่วมอยู่เนาะ เอ้ยเฮ็ดเท่าเฮ็ดน้ำแห้งคักเด้นี่
ไปกินลงหูนี่จักบาทกัน
ไปรุ่นจัดการ อัดน้ำกันเด้อจ้ะ นี่ตู้ข่อยไปเฮ็ดแนวกินถ่าเด้อคันเฒ่า
เออไป
มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่าทั่วเจ้าสิแล้วก็สิพอดีล่ะก็สิเฮ็ดห้อมไปพุ่นล่ะ เฮ็ดกับแม่น้องไผแม่น้องไอถ่าเด้อ
แม่น อันบักหอยอันก้อยบักหอยนี่เด้อ
แต่ว่าสิก้อยนั่นล่ะ
เออนี่ล่ะ นี่แซ่บ
ตู้เอาตะไคร้มาปลูกไว้3กอ ข่าก็มาปลูกไว้แต่ว่าข่าบ่เป็น บ่ยินรุ่นผูกงัวของไปของมาคาเลยบ่ติดจำติดแต่ตะไคร้ ตะไคร้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ พ่อแม่ตู้สิเอาไปอัน ใส่อันต้มบักหอยปัง จักหน่อย เดี๋ยวแม่ตู้เด็ดเอาก่อนเด้อ พอแล้วล่ะบัดนี้ ทำนี่ก็พอปานใด สามสี่หัว แม่น้องไอ้กำลังเรียกปลา
เรียกตัวมันเป็นเลย ปล่อยจ้ะ
ตัวมันเป็นถ้าไปปล่อย
ปล่อยไว้น้ำไว้ทานให้มันใหญ่ จังได้กิน
ตัวใดมันตายเอาหมกแม่นบ่
ตัวได้ตายหมกตัวได้เป็นเอาไปปล่อยจ้ะ
ไอ้เรียกกัน น้องไอ้เริ่มเอาบักหอยลง
บ่ต้องต้มโดนจ้ะลวกเอามันจังกรอบ
ลวก มื้อนั้นเห็นนั่น หมู่แม่ปังลวกเนาะลวกเอาจิ้ม ก็จังมาคั่นตะไคร้เฮาก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ <laughs> คั่นใบตะไคร้
ลวกแข็งๆให้มันกรอบๆพุ่นน่ะ
มึงรุ่นว่าเอาหน่วยอัน หน่วยน้อยๆถ้ากินกับตำหุ่งนำแหน่พะนะว่า
เอาข่อยว่ามันใหญ่เบิดนี่
จักแล้ว
บ่มีน้อยๆเด้นี่
แล้วว่า
เบิ่งแล้วว่ามันใหญ่เบิดแล้วพี่
จงหัวน้อยๆไว้ถ้ากินกับตำหุ่งนำแหน่เด้อ
โอ้
เอาแม่น้องไอ้ลงลวก
ย ว่ามันใหญ่เบิด
บ่โดนดอกจ้ะลวกหอยปัง
เริ่มขัวเจ็ดแล้วจ้ะเริ่มเฮาบ่ลวกโดนปานใดมันเสีย หยาบ พอได้ขัวเจ็ดจักหน่อยเฮาก็เอา พอละประตู
ก็เอาดอก
เฮายกลงก่อนเลย มันหม้อใหญ่โอ้ยไฟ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 
โอ้ หมอใหญ่ตัวนี้
ไฟขวมใส่
พี่น้องก็สิห้อง
เหยียบนั่นนี่พี่น้องห้องน้ำแล้วเลยเหยียบไฟเด้อ
พี่น้องก็สิห้องน้ำพี่น้องก็
อันน่ะ <laughs> พี่น้องที่ห้องน้ำตัว
สิห้องน้ำอยู่ สิห้องน้ำอยู่ได้ว่าหันคือ
มา โอ้ยโดนไฟใหญ่พี่น้อง เอา
ปลาทั้งนี้ไปก็กินปลา
ให้จิ้มแล้วเราจ้ะ อันนี้เขาบ่ได้เอาตาออกมันบ่ เนี่ยนะไปนี่
บ่เอาตาออกก็ได้
เพราะว่ามันหอยปังเนาะจ้ะนี่ หอยปังเอาไข่ไว้ในเปียง
ไข่มัน
เห็นพอหน่อยแล้วกินกับลูกเคย <laughs> ไข่เขาได้หลายบ่ ขันอันนั้นที่ปะนี่
วันนี้เราสิคั่น ใบตะไคร้นี่ล่ะจ้ะ
นี่เขาเอา มาใส่น้ำแข็ง
นอกไว้ก่อน
กรอบ
เดี๋ยวออกมาคั่นเกลือก่อนบัดนี้
เกลือไข่ขันใบตะไคร้ดับข้าวเนาะดับกินข้าวมัน เอามาขัน ดับข้าวจ้ะ
ใส่เกลือใส่ตะไคร้จ้ะ
ใบตะไคร้ ขันให้มันขาวดับข้าว
คั่น
หอม
ให้มันสะอาด
สะอาดแล้วพี่น้องมื้อนี้ขันเกลือล้างเกลือออกอย่างดี
แม่น้องไผ่สิหั่น
หั่น เอาสิก้อยสิลาบติลาบมันก้อย
ก้อยเอาหลายแซ่บ
ก้อย
ก้อยติ
แต่ว่าก้อยแซ่บเงาเด้อแม่นไผมื้อนี้
ก้อยใส่บักนาวแล้วบ่ต้องใส่หมดแดง ก้อยใส่บักนาวแล้วก็ตำซั่วใส่ บักฮุ่ง
ตำซั่วเอา
ตำซั่วหัวหอย โอ้ยเผ็ดๆคือสิแซ่บ
กินได้บ่ล่ะ
<laughs> กินได้
แต่ว่าบ่เผ็ดบ่แล้วเด้อมันบ่แซ่บบ่เนี่ยพอแดดๆจังซี่
แม่น เผ็ดๆกินกับอัน
โอ้ยสาดเดี๋ยวมัน
ข้าวปุ้น แซ่บคักพี่น้อง
โอ้แค่ขาดพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้มีสี่ศก เว้ย
<laughs> ทางนี้ลงดู
อย่างคักสี่ศก
ได้จักโศกมื้อนี้
สี่ศกแล้วแต่เช้ามานี่ศกใหญ่นี่
บาด
ศกใหญ่อยู่หัวหน้าพุ่น
เบิ่งดู เต็มเถียงนาพี่น้องของ
โตโตโต อันบ่ไปยามปลาแม่นบ่นั่นเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
<laughs>
แม่นบ่ได้มากินข้าวสวยน้ำหมู่ดอกแล้วเบิ่ง
โอ้ยย้อนไปยามปลาเลยได้ไปพ้อโศกคันแม่นว่ายามนี่โอ้ยขาดเป็นลาวลงมาแล้วเนาะ
สวยแล้วสวมเยระดาษได้หรอกงาน
ตำ
เอาบัดนี้
มาตำ
หมกปลา
ประตูก็หมกปลาหอมห่วยห่วยอยู่
หมกปลาก็หอมห่วยๆแล้ว
หอมหอม
ได้มกแล้วเท่า
หมกปลาเชียงหน่อยพี่น้อง
ได้อัน 6 7 8
ปลา
ไปฮอด8 โมง
กินฮ้อนๆก็แซ่บเลยเนาะแม่น้องไผ่ลวกข้าวปุ้น
เป็น ผักอีตูคือผักกะแยง
พอน้อย
ไปตู
โอ้เปลี่ยนรสชาติลองมึงมาติ
มื้อนี้เฮาสิก้อยหอยปังให้ลุงรุ่น
ก้อยติ
เป็นเชฟ
เทียบรู้หรือ
แม่น้องไผ่ตำซั่ว
เจ้าสิได้มดแดงใส่ล่ะพ่อรุ่นมดแดง
ให้น้องไผสิตำซั่วดอก
บ่มื้อนี้ก้อยของน้ำมีตัว
บ่ก้อยใส่มะนาว
เตี้ย
แม่นแม่น
เอาวางซั่นติ
แม่นวางสิละ
ข่อยบ่จักเมนูนำหมู่เจ้า
ไป บัดนี้กันไปก้อยพี่น้อง
ข่อยว่าถามหมด
ปาดหมกปลาประตูมาหอมแต่พี่น้อง
อะไรกินเลย
โอ้ไหม้น้ำหอมน้ำ
<laughs> บ่ใหม่เด้
<laughs> แต่กินหอมห่วยห่วยอยู่ไหม้
แม่นใบตองใหม่ซื่อ
เวลากินหยัง
ใบตอง
ใหม่ใบตอง
ปาด
ขอโทษกินเหรียญกินเงินทอง
เอา เอว่ามาแต่ไสนอน้องเอว่ามาแต่ไสนอ
เอาสวัสดีครับกันลูก
สวัสดีครับก่อนซื้อวางเลย
ครับ
โอ้เก่งเก่ง
ครับ
โอ้
เก่งบักลา
เวลาซื้อหยัง
ชื่อหยัง
เด็กชายอะไรเอ่ย
ชาวรานนท์
เวลานามสกุลหยัง
นามสกุลวางใดก็ลูก
เอวงศา
เอวงศา
สุวงศา
วรานนท์ วรานนท์นี่ยังกะลูก
เอวงศา
เยวงศา
ไม่ใหญ่ก็บ่รู้จัก
เจ้าว่าถึงเขาว่าผิดพี่น้อง
<laughs>
หลานพานกา
เอา หลาสิมากินก้อยหอยนำ
เขียนหนังสืองามๆเลย
เออหัวดี
นี่แม่นบ่ แม่นอยู่เด้เนาะมื้อนั้นมาเขียนหนังสือให้เฮาเบิ่ง
แม่นนั่นล่ะมันเก่งตัว
เก่งเกิน
มื้อนี้มากินก้อยหอยนำแม่
ตำซั่ว
กินเป็นบ่เนาะ
ตำซั่วเผ็ดๆสู่หลานกินกัน
<laughs> เอาหลานสิกินได้บ่ล่ะ
ร้าน แม่นบ่ล่ะเปิดลงไปร้านสาวอย่างเดียว
เออ <laughs> เอา
อ๋อตามกันตาม
ตาม
นะ
นั่งกันบ่ละ
เอานะ
ปลาอยู่หันก็หลายเติบอยู่
ในบ้านพันกามารับหลานกลับแล้วว่าส่วนบ่กินตำฮุงนำบ่
ว่ากวนไว้ก็กินแล้ว
เจ้
ไปกลับกันพี่น้องบัดนี้
ครับ
มาฝากร้านไว้ฟ้าแลกก็ตอดมา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเออ
ก้อยหอยพี่น้องบัดนี้
เวลาดิ
ฝนก็มืดไปอีกแล้วได้แห้งเพราะท่านพ่อข้าว พี่น้องเอ้ย
ญาติบ่ได้ตัดหอดหญ้าพุ่นแล้วเลี้ยวเบิ่ง
เอ้ยเฝ้ากินเฝ้าไปตัดหญ้า
อัน จะได้ก็อย่าสอนเทลงมาเด้อฝนเอ้ย
<laughs> อันนั้นไปก้อนท้องก็อัดโศกแล้วเป็นว่าลุงนุ่น
แม่น อัดสูบพอดีเลี้ยว
ก้อยหอยจ้ะ ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่วเน้นๆเลย
ก็หอม
บักนาวลงไป โอ้หอมมะนาวห่วย
อุ้ยหอมบักนาว
สีจิตจัดหน่อยแล้วมันยังนัว
สมจังน้อยรสจัดๆ
แม่น ชูรสข่อยเด้
น้ำลายไหลนำ
แม่นไฟชูรสโทษเด้
เอ้าคือรถเสีย
โอ
ขาดชูร้ส
ติ
ขาดชูรสบ่ได้เด้องาน
พี่น้อง เอาเดี๋ยวชูรสจ้ะขาดบ่ได้คือผงแซ่บผงนัว
แม่น
ชูรส <laughs> ลงไป
นัวหน่อย เด้อพี่น้องเอ้ยอนุญาต โจมเทียซะเถอะมันจะไง
หอมกับ
ลูกโดด
ลูกโดดโอ้ลงไป
บัดนี้
เล่โคเล่อุ้ยหอมแท้เนาะพี่น้อง
หอมข้าวคั่ว
ก้อยหอยหอมข้าวคั่วพริกป่นใส่กันบักนาวใส่กันลงไปโอ้ยหอมคัก
สอนสวดมึงเด้ว่าติ
เป็นตาแซ่บ
เห็นพอน้อยก้อยคือเป็นแต่แซ่บแท้ซั่นดอก
<laughs> ก้อยเบิ่งก็ได้ติ
แม่น
ก้อยหอยปังเด้อจ้ะนี่
มาซีมดู
พอซิมไปลงรุ่น
คิดว่าละ ฝนก็สิตกพ่อฝนพี่น้องเอ้ย
กินมันกันนะ มืดมาเฮาสิบ่ได้กิน
มือลือเถือทอมาโอ้ย
เป็นตาแซ่บคัก
มืดคักมืดแน่พุ่น
มือฟ้ามั่วดิน
เปล่าๆเปียง
ฟ้าวๆพุ่นนะ
สาว่าใดคือว่าล่ะ มาพี่น้องซีมกัน
ขาดหยัง ขาดน้ำปลาแดก
แม่น
ใส่ลงไปกัน
ปลาแดก
อ้าวลืมน้ำปลาแดกเดี๋ยวหั่นโอ้ยจะขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดก
แม่น
แดกแซ่บปลาร้านัว
จังฝนบึมบึมมาแล้วพี่น้อง
อ้าวบัดนี้
เอา
ไปน้องไฟตำหงเร็วๆเฮาฟ้าแหลมาแล้ว <laughs> พี่น้อง ฟ้าแหลมาแล้วเร็วๆเร็วๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อย่างเร็วเลยนะ ตำบักหุ่งใส่หัวหอยจ้ะ
ทางนี้ แม่น
บ่แม่นหยังได้อยู่ทุ่งนา
มือคือเท่าก็จะลืมใส่ผงชูรสเด้อ
ตรงหน้า <laughs> บอกอยู่รถใส่ไป
มันอุปกรณ์การ
ใส่แล้วขาด
โอ้ยเป็นตาแซ่
นี่
บ่ได้ดอกชูรส
บเลยเนาะ เอา
เอาปุ่นลงก่อน
สัวพร้อมเลยเนาะ
ปุ่นพอน้อยจ้ะ
สิเหนียวนุ่มโอ้
โอ้ครับ
โอ้ยพวนน่ะ
พี่น้องหั่งเฝ้า <laughs> หั่งเฝ้า
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเป้า
แบ่ง มือพี่น้องเอ้ย
เหนียวนุ่มขนาด
สิเหนียวนุ่มอีหลีตัวนี้ นัว แต่แซ่บค่ะหัวหอยใส่เตเจ็ดโอ้ยลืมหมดสุอย่างสุแนวพี่น้องเอ้ยลืมหัวบักหอยบัดนี้
โอ้ยลื ม เป้า
เปล่าอะไรเลย
เอา
หัวหอยลงจ้ะ
สิลืม
หัวหอยลงบัดนี้ นัว
เทลงไปเอา
โอ้
คือบ่ได้ซีมตอนบุหอยดีว่าดิที่แต่ลืมบุหอยใส่
ย ลืมหัวบักหอยพี่น้อง
ก็บังเสียเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
เอามายังลืมยังอีกเดี๋ยว
นี่ บักกะถินเกษตรนี่บ้านเฮา
อย่าเพิ่มใส่หลายพี่น้อง บักกะเศษบักกะถิน อุ้ย โอ้ยหยั่วใส่กัน เป็นแต่แซ่บเพื่อกันจ้ะบัดนี้ตำซั่วหัวหอย
โอ้ ย คักปานหยัง
นี่
หาซิมเด้อบัดนี้
ซิมตัว
โอ้ยหัวหอยนุ่มดีดี
พี่น้องเอ้ย
กรอบดีเลย
ซิม
เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
ตำบักหุ่งต้องซิมแบบนี้มันยังแซ่บ
อ๋อแต่แซ่บก็ซิมโลด เป็นไง แซ่บ
บ่ต้องเติมหยังอีก
เอาเลย
บึบเลยพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ
มาเด้อจ้ะมาเด้อ
้ยตำซั่วหัวหอยจ้ะ แซ่บๆนำกัน หมกปลาประตูก็สุกแล้วจ้ะทั้ง เตรียมพร้อมไปบัดนี้
ปลาเฮา
ว่าแม่ยังขึ้นไปดัง
ล้างมือกินนำกันจ้ะ
ออกอาการน้ำมูแล้ว
นี่ทางนี้ก็
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ก้อยหอยจ้ะ
บ่ทันออกอาการน้ำมู
กับแก้มก็ได้กับของนัวคักบัดนี้
เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยก้อยหอยก็ได้
พูดจานคุณลูก
ตำซั่วก็เป็นตาแซ่บก้อยหอยก็เป็นตาแซ่บจ้ะ
เห็นไหม
สือเด้อทางในมันหอมห่วยๆหมกแบบโบราณ
โอ้ ยหมกปลาพี่น้อง โอ้ยหมกฮ้อนๆนี่แซ่บคักเด้
ใส่ผักกัน อีตูติ
นั่น
เอา
น่าโอ
<laughs> ไปก่อน
้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยหมกปลาก็ได้
หมกปลา
เรียบร้อยแล้วจ้ะอาหารเฮามื้อนี้โอ้ยก้อยหอย ตำซั่วหัวหอยจ้ะโอ้ยหมกปลาฮ้อนๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะผักเฮาก็ถาดหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
ซี่มือนะตำหูไม่คือหอม
มากินนำกัน
คักแท้
ซิมมันกันน่ะ เป็นตาแซ่บบ่
บ่สมบ่
เอ้ย
วะสองเล่มสีได้นั่นติ
ตำซั่วหัวหอยเพิ่นว่า
สีได้บักหอยติ
โอ้สามหัว
โอเค
โอ้ย
แม่น้องไฟ
เอาเลย
วางซั่นอีหลี
ตกใจ
เอาเลย
ติ จั่งใด
ปาด
กรอบดีบ่
เสียงหยัง
แม่นอยู่
เลือดน้ำลายน้ำพี่น้อง
แม่น้องไฟซิม
มาเด้อกินนำกัน
ก้อยหอยกันน่ะ
เอาแม่น้องไปซิมหยัง
พูนซ่อนคือกัน
เอา จั่งใด
กรอบแซ่บจ้ะ
ตัวเนี้ยแซ่บ
แซ่บคักมาเด้อจ้ะ
พี่น้อง
ตำซั่วหัวหอย
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนา
หลับหอยกระเทียม
ลาบบักหอยพร้อม
ะ ฝนก็สิตก
ลาบหอยปังจ้ะ มาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ
ตำหอยก็แซ่บ ก้อยหอยก็แซ่บ
ซิมมันก็น่าได้แซ่บ <laughs> ซิมจะเถาะน้ำลายไหลแต่
บ่แล้วว่าหิวเขาว่าติ
น้ำลายไหลน้ำมู พี่น้อง
มันแซ่บอยู่ตอนใหม่ๆ
น้ำ อิ่มเจ้าแซ่บซ้ำ
เอ็มกับแม่นอยู่
ตอนที่ซิมใหม่ๆมันแซ่บแซ่บ
ให้ซิมหลายเด้อติ หัวหอยพอดีนะ
แม่น
ว่าสิตำสู่หลานกิน
แต่แมวยังกินบ่ได้อยู่ติ
ผมว่าสิตำเผ็ดลงไปจ้ะ
เป็นบ้าวแล้ว
ช่วงนี้พายุเข้า
โดนๆจะมาหาเทื่อนึงเนาะ หลานก็ได้ พันตาแล้วก็ไปทำงานจ้ะ
เหี่ยฝนเลย
อืม
จ้ะ
บาท
เบิ่งลาบหอยไปรุ่นกัน
ลาบหอยก็แซ่บเพราะลาบหอยอันนี้ก็ได้ใจครับเมตุ
แม่น
ขึ้นมาจากกัน
หอมบักนาวเนาะลาบหอย
ปั้นสวงมาใหม่ๆว่ามัน โอ้ เบิดไปเขียบ3หน่วย
อืม ผักขนาด
ปั้นแล้ว ปั้นโศกแล้วว่าล่ะไปรุ่น
แล้วมีตุ
มันเจ้าว่าไปเห็นมันสิบ่ถอดรถบัสสิเนาะ
ฝนกับแม่นดีคักพี่น้องเอ้ยมาดีหลากหลายเนาะ
น้ำ
มาแต่จะไปดีย่ำมันตากเขาเถอะ
แม่นอยู่
พี่กายนี่ตากเขา
ย่ำนั่นลำบากอีหลีเด้อเนาะ
เหยียบมอดเนาะ ว่าคักเดียว
แค่สิต่างบางใดแล้ว ปีนี้หังคักเด้อ
เตรียมไว้เดินบ้าน ของแฟงมัน
เดี๋ยว ไปที่เฮียนประตูที่เดินเดินคือติ
บ่ปลอดภัย
ไปยัง
มันตกมันก็ไหลหาดไปคือเก่า
โอ้
ข้ามไม่จ้ะ
แล้ว เจโชคเจริญอยู่แล้วมองตา
เอาไปหมดก็สิบ่ได้กิน
ซื้อเพิ่นกินผัดแพงคักแต่ได้ล่ะ
1,400 1,500
เบิดเร็วเร็วคันได้ซื้อ
อันนี้ก็ยัดใส่ได้อึดเข่าเพิ่นว่าแม่กินแล้วหาเอา ทงน้ำทา
มันก็จำเป็นละมันนั่นอีเรื่อง แต่ปีนี้ ถือว่าสุหมองสุบ้านเขางามอยู่ดอก
หมกปลาก็หอมหอมพี่น้อง
พอได้อยู่ได้กินอยู่ล่ะ
เกาเลี้ยงเขาง้อมาใส่น้ากิน
โอ้
เหี่ยแตกเหี่ยแตน
แนวเขากินประจำเนาะ
เผ็ดกันอีหลี ขอบคุณ FC สุหมองสุบ้านละครับที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้ตำซั่วหัวหอย ก้อยหอยครับคือว่าโอ้สุดยอดแซ่บครับอยู่ จังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้า ไป
โอ้ได้กัน
เฮ็ดกันนะ
เฮ็ด แซ่บพร้อม
ไม่เบ็ดหมดนะหังบ่พี่น้อง
โอ้ย
เอาแน่
จังได๋วางซั่นได้บ่ล่ะ